ครับผมมาเจอผมตอน ตี 2ตอนนี้ผมตัดตัวอย่าง กล่อง จัวปัง รูปแบบใหม่ ใหม่สำหรับผมแต่อาจจะเก่าสำหรับคนอื่น เดี๋ยวมาดูกัน ปรับไฟล์เรียบร้อยอันนี้เป็นกล่องออฟเซ็ตนะ อันนี้ชุดจัวปังแล้วมาดูที่ผมออก ขึ้นตัวอย่างเรียบร้อยเป็นยังไงนี่ เห็นไหมครับ นี่ เห็นไหม ป๊าบดู จะเอาสวยขนาดไหน ชึบนี่ตรงนี้จะเป็นแม่เหล็ก แม่เหล็กนี่ปึ๊บ นี่ เวลาใช้งานแล้วปิดฝานี้ก่อน นี่ เราปิดฝาตัวนี้ลง แล้วเราก็ปิดฝาตัวนี้ทับทีนี่เห็นไหม ครับ กล่องจัวปังตัวนี้เบอร์ 20ประมาณนี้ สวยๆเลยครับผมพรุ่งนี้เช้าพร้อมส่งลูกค้าตอนนี้ผมขอตัวไปนอนก่อน ตี 2แล้ว นี่ครับ